เล่นค่ะนี่อย่างนี้
ได้ของขวัญวันเด็กมาเหรอลูก มันคืออะไรคะ
นี่มีมีอันนั้นด้วย
หนูมีอาวุธแล้วเหรอคะ
ใช่มีอาวุธแล้วค่ะ
มันคืออะไรคะ
มันคือที่ที่มันเหมือนเอาไว้เล่นๆแล้วก็เอา
เขาเรียกว่าธนูไหมคะ
เสียบไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ธนูแล้วอะไรอะลูก
ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะแล้ว
แล้วกระโปรงเป็นไรอะ <laughs>
คาร์บองมันมีตรงนี้อยู่มันก็ต้อง
กระโปรงมีกระเป๋าตั้งแต่เมื่อไหร่ไหนดูดิเอาไปเสียอะไรไปเสีย
เสียบ
กระโปรงไม่ขาดไปแล้วนะน่ะ แม่ว่ามันขาดแล้วนะตาแล้วน่ะกระโปรงหนูอะ
ยังเลย
ถ้าทำกระโปรงขาดน่ะ อ้าวสลบซะเฉย
สี่เหลี่ยม ใครพร้อมแล้วมาดูการแสดงนะคะใครพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วก็ยิงนะคะ
ได้แล้วเหรอ หันข้างดีกว่าไม่เห็น
เดี๋ยวนะคะ
<laughs> ทำไมต้องเสียบข้างกระโปรงอ่ะ
อ้าวนี่มันขาดแล้วไงมันก็เลยเสียบข้างกระโปรง
ก็ไปเสียบมันก็เลยขาดนะไม่รักษาของนะ
บังบังบัง
หันไปทางที่มันไม่มีคนนะคะ
นี่สี่ขวบค่ะ
ค่ะ
หนูจะมาเล่นอันนี้ให้ดูนะคะ
ธนูค่ะ
ธนูค่ะจะมาเล่นธนูให้ดูนะ
ขอดูหน่อยค่ะ เล่นได้เลยค่ะ
หล่น
ไว้ที่พื้นก็ได้มั้งไม่เห็นต้องไปเสียบกระโปรงเลยลูก
กระโปรงมันก็จะหล่น นี่นะคะกับผู้ทรง พร้อมยังคะ
พร้อมค่ะ
ต่างกับเรากำลังจะมาจะจบมือพัน
แปะแปะ
ห่างกับเรากำลังจะมาจะจบมือพัน
แปะแปะ
ทำไมแบบนี้เดียว
เราทำไมไม่ยิงสักที หันไปทางอื่นสิลูก
ว่าตรงนี้แหละ
อืม
หากเรากำลังสบายจะจบมือพัน
แปะแปะ
หากเรากำลัง
เดี๋ยวนะ เราจะยิงธนูเราต้องร้องเพลงนี้ด้วยเหรอ
หากเรากำลังสบายจะเป็นเป็นหมู
<laughs>
ไข่จะเป็นมู
อูดอูด
จะจงมือบัน
แตะแตะ
ใครจะเป็นมู
เธอนั่นแหละ
แม่ <laughs> น้อง
น้องอ่ะ
ใครจะเป็นมูจะจบมือพัน
แตะแตะ <laughs> มีมองด้วย
หากเรากำลังสบายใครอยากเป็นมิฟู
<laughs> ไอ้บูก็มา ใครอยากเป็นเบล
หนูจะเป็นแบงหนูจะเป็น ที่นารายาเจ๊ ที่ถูกกัน อ่า แต่มันจะ ยิงไปเถอะ อ้าว ได้แล้ว น้องได้นะคะ พี่กระเป๋าแค่ข้างเดียว